ซีเรียสจริงๆนะคือนักโทษการเมืองเนี่ยมันผิดหลักที่คนเราต้องขังในคุกเพราะคดีการเมืองเนี่ยเป็นคดีที่เกิดจากความขัดแย้งทางความคิดใช่ไหมฮะคุณก็เถียงทางความคิดที่อะไรไปเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็คือว่าเนี่ยต้องมีประกันตัวต้องอะไรนี่คือมัน basic ซะจนมันพื้นจนไม่รู้จะพูดยังไงแต่เรื่องประกันตอนนี้ผมว่ามันเกินเลยเรื่องนั้นไปแล้วเพราะว่าอย่างที่อาจารย์หวานว่ายื่นไป10 ครั้งก็ไม่ได้แล้วเนี่ยนะฮะ ข้อเสนอผมต่อรัฐบาลต่อนปชต่อผู้รักประชาธิปไตยทุกคนว่าต่อไปนี้เนี่ยเอาเรื่องนักโทษการเมืองเนี่ยเป็น priority หรือเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วน ผมเคยพูดเคยเขียนไปหลายครั้งว่าสำหรับเราเนี่ยมันเวลามันผ่านไปสบายๆแต่นักโทษการเมืองเนี่ยเขานับวันนับนาทีนับเวลาเป็นแบบนี้นี่ซีเรียสจริงๆนะคุณลองไปอยู่ในที่จำกัดขนาดนั้นเนี่ยผ่านไปวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นเนี่ยมัน อึดอัดมากไอเราที่สบายๆจนกลายเป็นความเคยชินแล้วเราหายใจอากาศเข้าไปจนเราไม่รู้สึกว่าเราหายใจอย่างนั้นน่ะ แต่เวลาคุณถูกจำกัดอย่างนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้น อยากเรียกร้องยินดีไปกราบอย่างที่บอกกราบรัฐมนตรีทุกคนกราบแกนนำทุกคนเลยนะฮะเอาเรื่องนี้ ให้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่อง priority อันดับหนึ่งเลยว่าทำยังไงเนี่ยจะให้ออกมาให้ได้ ทีนี้ เท่าที่ผมคุยกับเพื่อนๆบางส่วนเนี่ยมันก็มีข้อเสนอหลายอย่างอย่างแต่ไหนแต่ไรเนี่ยผมมีข้อเสนอว่า วิธีที่ง่ายสุดคือออกเป็นพรบ มีรู้สึกจะกลุ่มคุณ เบนจามินเนี่ยไปเสนอใช่ไหมฮะไปยื่นเรื่องรัฐบาลด้วยให้ออกเป็นพรก ผมเข้าใจว่าตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเราออกเป็นอาจจะลำบากออกเป็นพรกคือตามกฎหมายเนี่ยพรกคือหมายถึงว่าเป็นกฎหมายที่ออกโดยเหตุฉุกเฉิน คือถ้าถามผมมันก็ฉุกเฉินนะคนมันติดคุก2 ปีกว่าเนี่ยมันฉุกเฉินไหมผมว่าฉุกเฉินนะแต่ว่า ไอ้นี่เป็นอะไรบางอย่างซึ่งคงพูดยากใช่ไหมฮะอย่างน้ำท่วมอะไรเงี้ยเขาอาจจะบอกโอเคฉุกเฉินอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณไปออกเป็นพรกเนี่ยผมคิดว่าคงลำบากคือออกพรกเนี่ยง่ายจริงนะฮะคือรัฐบาลประกาศเป๊ะไปเลยวันพรุ่งนี้เนี่ยคนที่อยู่ในคุกออกจากคุกเลยแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยถึงเวลาถ้าเกิดเขาเอาเรื่องนี้ไปท้าทายในศาลรัฐธรรมนูญต่ออะไรอีกเนี่ยอาจจะลำบากเพราะว่าอย่างที่บอกพรกเนี่ยเขาใช้เฉพาะกรณีอย่างเงี้ยน้ำท่วมไฟไหม้หรืออะไรเกิดเหตุวินาศภัยเนี่ยเพราะฉะนั้นข้อเสนอของกลุ่มคุณเบนจามินที่ว่าให้ออกพรกช่วยนักโทษ 112 ออกมาเลยเนี่ยอันนี้ก็ดีนะฮะมันเร็วดีแต่ว่าผมแค่ในทางปฏิบัติไม่ได้เพราะฉะนั้นผมแค่ต้องกลับมาที่ตรงพรบอยู่ดีนะฮะคือออกเป็นพระราชบัญญัติ นี่ออกเป็นพระราชบัญญัติเนี่ยแต่ไหนแต่ไรอย่างที่ผมเสนอว่ามันก็คือคนที่ออกได้คือสสนี่แหละแล้ววิธีที่ง่ายนะสสเนี่ยเซ็นชื่อ20 คนเนี่ยก็เสนอพระราชบัญญัติเข้าไปได้แล้ว มันง่ายมากเลยที่พูดตรงๆนะฮะเรื่องนี้ง่ายมากอย่างคุณเห็นตอนพรบปรองดองที่มันมีเรื่องกันเนี่ยใช่ไหมตอนหลังมีการเสนอแข่งกันเนี่ยวันเดียวก็เสนอออกมาได้แล้วเพราะอะไรก็คุณร่างเดียวเดียวแล้วก็เซ็นชื่อไปอะไรเงี้ยนะฮะทีนี้ การร่างกฎหมายออกเป็นนิรโทษกรรมถ้าเอาเฉพาะนักโทษการเมืองเนี่ยตัดคดีคตส.ตัดคดีเรื่องรัฐบาลที่แล้วออกไปเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะมันมีปัญหาทางเทคนิคทางกฎหมายอะไรนิดหน่อยเลยผมคิดว่ายังไงเนี่ยไม่ยากแต่ที่สำคัญทุกวันนี้ผมว่าเราต้องเข้าใจดีว่า ปั้น จริงๆมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ซะทีเดียวนะแต่ว่าทุกวันนี้มันสถานการณ์ว่ามันไม่ใช่เรื่องกฎหมายล้วนๆเป็นเรื่องการเมืองใช่ไหมฮะก็คืออยู่ที่ฝ่ายนั้นเนี่ยเขาจะตัดแข้งตัดขาคุณหรือเปล่าเขาจะหาเรื่องหรือเปล่าเนี่ยอย่างศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเหลือเชื่อมากว่าเหตุผลทางกฎหมายไม่มีเลยเนี่ยก็ยังอุตส่าห์จะบอกว่าทำไม่ได้อะไรเงี้ยนะคุณห้ามทำคือเดี๋ยวเราค่อยพูดเรื่องศาลรัฐธรรมนูญอีกทีนะแต่ว่ากรณีศาลรัฐธรรมนูญมันเห็นได้ชัดเลยว่าตอนเนี้ยถ้าโทษนะฮะแล้วพูดภาษาธรรมดาว่ากูไม่ชอบมึงอ่ะกูจะขัดขามึงอ่ะมึงจะทำไมอะไรแบบเนี้ยนะฮะ คือเหตุผลทางกฎหมายนี่ไม่ต้องไม่สนใจอ่ะไอ้นี่จริงๆเลยนะฮะซีเรียสว่ากรณีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคือถ้าพูดด้วยภาษาบ้านๆแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องแค่นี้จริงๆคือกูไม่ไว้ใจมึงอ่ะกูไม่ชอบมึง มีเหตุผลทางกฎหมายมากูไม่สนเนี่ยกูจะขอดึงไว้ก่อนอะไรแบบนี้นี่พูดอย่างซีเรียสมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะทีนี้ประเด็นเรื่องพรบนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองซึ่งเป็นคนทั่วไปเนี่ยผมยังมีความหวังว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่ที่จะอย่างน้อยเนี่ยไปต่อรองหรือไปกดดันให้ พวกนั้นเนี่ยพวกพรรคฝ่ายค้านพวกอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาไม่ขัดขวางเรื่องนี้ อภิสิทธิ์เองเนี่ยเคยท้าในสภาใช่ไหมฮะเขาเคยท้าว่าอะไรเอาไหม1 ต่อ 2 2 ต่อ 1อะไรของเขาอะนะฮะเอาเขากับสุเทพไว้แล้วเอาคุณทักษิณไปคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะเรื่องที่มันเด็กๆเกินไปแต่น้อยก็คือท้าคุณอภิสิทธิ์ว่าเนี่ยในเมื่อคุณเคยพูดอย่างนี้เนี่ยแล้วคุณก็ไม่น่าจะต้องไปแคร์อะไรกับการที่คนเล็กคนน้อยเนี่ยชาวบ้านธรรมดาจากอุบลจากหนองบัวลำพูต่ออะไรอะไรที่โดนคดีทั้งหลายแหล่เนี่ยรวมทั้งกระทั่งคดี112เนี่ยคนเหล่านี้ติดคุกมาแล้ว2 ปีกว่าเนี่ยถ้าคุณอยากลงโทษเข้าก็2 ปีกว่าแล้วเนี่ยยอมให้ผ่านพรบนิรโทษกรรม นะฮะแต่ทีนี้ประเด็นนี้มันต้องเริ่มต้นจากฝ่ายเพื่อไทยกับนปชเอง ตรงนี้สำคัญซึ่งอันนี้ที่พูดตรงๆนะผมเสียดายมากๆแล้วผิดหวังมากๆที่เพื่อไทยนปชเนี่ยไม่เอาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ จริงๆเรื่องนี้ทำได้นะคือผมโยงไปถึงประเด็นที่อาจารย์เรื่องพูดถึงพรบเนี่ยต้องโยงถึงประเด็นที่อาจารย์ปิยบุตรพูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนิดหนึ่งคืออีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยอาจารย์ปิยบุตรกับคณะนิติราษฎร์เนี่ยเขาจะเสนอ วิธีการช่วยนักโทษการเมืองเนี่ยแต่เขาจะเสนอให้เป็นการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเลย ผมมีความรู้สึกว่าจริงๆหลักการมันก็ดีนะฮะแต่ผมคิดว่ามันยากเกินไปคือตอนนี้ถ้าพูดถึงแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องอะไรบางอย่างซึ่งมันเข็นครกขึ้นภูเขาแล้วตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะพูดประเด็นนั้นอีกทีนะแต่ว่าผมเลยมองว่าเอาแค่พรบนิรโทษกรรมธรรมดาเนี่ยคือไม่ต้องเขียนเป็นวิสมาหลาว่าเป็นพรบปองดองอะไรเขียนไม่ตรงๆเลยพรบนิรโทษกรรมผู้ต้องหาทางการเมืองอะไรก็ว่าไปเลย2555อะไรแบบเนี้ยแล้วก็รวมเอาไว้ด้วยในกรณี112นะกรณี112เนี่ยจะผมคิดว่าต้องรวมนะฮะคือ ไอ้นี่ก็อีกนะคือพูดไปเนี่ยผมไม่ได้อยากจะมาวิจารณ์รัฐบาลมากนะแต่พูดกันตรงๆเนี่ยมันมีหลายอย่างมากเลยซึ่งรัฐบาลเนี่ยพูดง่ายปอดแหกเกินกว่าเหตุนะฮะ แล้วเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงประเด็นเรื่องคุณทักษิณที่บอกเรื่องโดนหลอกเรื่องอะไรอีกทีนะต่อจากเรื่องนี้แต่ว่าคำว่าปอแหกโกนเหตุคืออะไรเอาอย่างกรณีอากงเนี่ยเราเห็นได้ชัดใช่ไหมฮะกรณีอากงเนี่ยโดนตัดสิน20 ปีเนี่ยคนทั้งโลกนี่ช็อกมากใช่ไหมทุกคนก็ช็อกมากคนระดับล่างเนี่ยตัดสินนะ รัฐบาลนี่ไม่กล้าพูดแม้กระทั่งนปชก็ไม่กล้าพูดนะฮะรอจนอากงตายเนี่ยนะก็ยังพูดแบบกระมิดกระเมียนเนี่ยแล้วผลคือไงคือจะเห็นว่าอย่างกรณีอากงเห็นได้ใช่ไหม พ่อแม่พี่น้องระดับมวลชนทั้งหลายคนธรรมดาเนี่ยโกรธมากก็คือ เรียกว่าแบบ มีปฏิกิริยาต่อเรื่องอากงเนี่ยอย่างรุนแรงจนกระทั่งระดับแกนนำเนี่ยต้องมากระมิดกระเมียนมาโผล่หน้าที่งานศพอะไรเงี้ย คือคุณลองนึกดูนะว่า ถ้าการที่คุณเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง112เนี่ยแล้วมันจะมีปัญหานะแค่คุณมาโชว์ตัวในงานศพก็มีปัญหาทั้งนั้นน่ะนะฮะคือเพราะนั้น ผมว่ามันต้องเลิกปอดแหกเรื่องนี้ให้ได้แล้วนะฮะทีนี้ว่า ถึงเวลาหรือเกินเวลาแล้วที่สสเพื่อไทยสสนปชจะบอกว่า หนึ่งก็คืออย่างที่บอกนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองทันทีแล้วนักโทษการเมืองเนี่ยต้องรวม112เข้าไปด้วย นะอย่าลืมว่าแม้ท่านร่างของคุณณัฐวุฒิเนี่ยไม่รวม112นะฮะร่างของณัฐวุฒิที่บอกเสนอเข้าไปเพื่อจะป้องกันไม่ให้อภิสิทธิ์เนี่ยหลุดคดีเนี่ยร่างเนี่ยก็ไม่รวม112ซึ่งเป็นเรื่องน่าผิดหวังนี่พูดตรงๆนะคุณณัฐวุฒิเนี่ยผมชอบนะไม่เคยเจอหน้าส่วนตัวเลยว่าผมว่าแกเป็นคน nice นะเป็นคนที่น่ารักอ่ะแต่ผมยังเสียดายว่าไหนๆคุณณัฐวุฒิจะเสนอทั้งทีเนี่ยทำไมไม่เสนอไปเลย112ให้รวมไปด้วย ไม่เสียหายเลยจริงๆแล้วเนี่ยแล้วมันมีเหตุผลก็คือในที่สุดแล้วถ้าคุณจะยอมยกโทษให้การทำรัฐประหารเนี่ยรัฐประหารมันโทษประหารชีวิต112เนี่ยอย่างมากสุดเนี่ยคือมันแย่นะใช่ที่มัน20 ปีอะไรเนี่ยแต่มันโทษ10-20 ปีเนี่ยมันเทียบอะไรกับโทษประหารชีวิตถ้าทุกฝ่ายในสังคมไทยเนี่ยยินดีจะยกโทษให้โทษประหารชีวิตให้คุณสนธิบางเนี่ยตอนนี้สนธิบางกลายมาเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะ ยินดีจะยกโทษให้คนเหล่านี้เนี่ยมันไม่มีเหตุผล ในทางกฎหมายเลยที่จะไม่ยกโทษให้112ใช่ไหมฮะเพราะนั้นเนี่ย มันมีเหตุผลทางกฎหมายล้วนๆเลยนะคือคุณไม่ต้องพูดว่าเดี๋ยวพวกนี้เป็นพวกล้มเจ้าอะไรมันไม่ใช่เป็นเรื่องทางกฎหมายล้วนๆเลยว่าถ้าคุณยินดีจะยกโทษให้โทษประหารชีวิตเนี่ยคุณต้องยกโทษให้112ด้วยนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยผมหวังว่าเสียงนี้จะได้ยินไปถึงคุณทักษิณนะฮะหวังว่าคุณทักษิณจะคงตามมาอ่านงานผมอยู่นะได้ยินไปถึงคุณยิ่งลักษณ์ได้ยินไปถึงพวกนปชทั้งหลายแหล่เนี่ยว่าเนี่ย เลิกสักทีนะฮะไอ้ประเภทแบบกระมิดกระเมี้ยนแบบ เล็กๆแบบอะไรเงี้ยนะคือกล้ากล้ากลัวกลัวอะไรแบบเนี้ยนะเดี๋ยว เรื่องรัฐธรรมนูญนี่สงสัยเผลอๆสงสัยจะกลัวคงไม่กล้าชนอีกนะฮะเดี๋ยวเราจะพูดอีกทีแต่ว่า เฉพาะเรื่องนักโทษการเมืองเนี่ยอยากย้ำว่า ต้องเอาเรื่องนี้เป็น priority หรือเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งเลยนะฮะแล้วต้องรวม112เข้าไปด้วย วิธีที่ง่ายที่สุดคืออะไรก็คือเสนอพรบเข้าไปเลยเนี่ย จริงผมยังเสียดายนะคือตอนนี้ผมกำลังเสียดายว่าไม่รู้ในทางปฏิบัติเนี่ยมันจะสามารถทำได้ก่อนเดือนสิงหาหรือเปล่า คือตอนนี้เขาจะเรียกประชุมอีกทีวันที่12ใช่ไหมแล้วเรียกประชุม12พับเนี่ยจะมีการออกกฤษฎีกาปิดประชุมเลยก็คือว่า ต้องเปิดประชุมอีกทีวันที่1สิงหา ความจริงถ้า1สิงหาแล้วเสนอพรบนิรโทษกรรมมาเลยนี่ก็ยังโอเคนะ ขอให้พี่น้องเราในคุกอดทนอีกเดือนเศษก็ยังโอเค อย่างแย่ที่สุดเนี่ยผมอยากเสนอไปถึงรัฐบาลไปถึงฝ่ายค้านทุกฝ่ายเนี่ยอย่างแย่ที่สุดเนี่ยขอให้การเปิดสมัยประชุมสภาครั้งต่อไปเนี่ยประมาณต้นเดือนสิงหาเนี่ยมีพรบอันนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนเข้าไป ใจจริงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าในทางสภาเนี่ยเผลอๆเนี่ยความจริงถ้าเกิด ทั้งสองฝ่ายเห็นแก่มนุษยธรรมมากๆจริงๆนะสามารถเรียกประชุม สภาสมัยพิเศษเดือนกรกฎาคมนี้ก็ได้เพื่อผ่านพรบนิรโทษกรรมโดยเฉพาะสมัย 2500 อะไรพวกนี้รู้สึกเขาจะทำเหมือนกันสมัยที่ผมตอน 6 ตุลาเนี่ยก็จะเป็นการเรียกประชุมสภาสมัยพิเศษเหมือนกันถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่โอเคเราอาจจะไม่ตั้งความหวังได้ไกลขนาดนั้นอย่างน้อยสุดโอเคเดือนสิงหานี้ก็ได้ผมว่าเราต้องช่วยกันเรียกร้องรัฐบาลแล้วเรียกร้องไปถึงฝ่ายค้านด้วยคือพูดกันอย่างง่ายๆเลยนะอย่าเอาคนเหล่านี้ไว้มันไม่มีประโยชน์แล้ว เอาไว้ทำไมเนี่ยนะฮะคนอะไรผมก็ยังไม่รู้จักชื่อเลยคุณถามว่าพิสิทธิ์รู้จักชื่อไหมไม่รู้จักถามนายกยิ่งลักษณ์ถามพวกใครเราใครแม้แต่แกนนำผมก็ยังจำชื่อไม่ได้ใช่ไหม40-50 คนในคุกตอนนี้คือเป็นคนระดับรากหญ้าเป็นคนระดับทำมาหากินธรรมดาทั้งนั้นน่ะนะฮะบางคนก็มาจากต่างจังหวัดตั้งเยอะแยะโดนติดคุกตลอดชีวิตโดนอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะ เอาเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักแล้วผลักพรบนิรโทษกรรมที่ว่าเนี่ยในสมัยประชุมหน้าต้นเดือนสิงหารวม112เข้าไปด้วยนะฮะอันนี้เป็นข้อเรียกร้องซึ่งผมว่าง่ายมากแล้วทำได้จริงควรจะทำเนี่ยคราวที่แล้วนะแต่ที่ไม่ทำเนี่ยเป็นความผิดพลาดอย่างน่าจะวิจารณ์มากๆเลยนะฮะแล้วเป็นอะไรบางอย่างที่ผมว่าเป็นน่าผิดหวังมากแต่ตอนนี้โอเคเดือนครึ่งจากนี้ตอนนี้มันต้นเดือนประมาณเกือบ2 เดือนนะตอนนี้มันวันที่10 มิถุนาใช่ไหมเปิดสภาสมัยต่อไปที่1 สิงหาเนี่ยผมว่าเราต้องตั้งเป้าว่าเปิดประชุมสภาปั๊บเนี่ยมีพรบอันเนี้ยเข้าไปจ่อลงมติ3วาระรวดเลยในสภานะฮะวันที่2ที่3ก็ให้พี่น้องเราออกจากคุกมาอะไรเงี้ยเรามีเวลากันประมาณเดือนเศษนะผมอยากจะฝากไว้ทุกคนเลยที่ได้ยินอยู่ในที่นี้ว่าที่ได้ยินเสียงนี้ไปคลิปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฝากไปจนถึงดูไบอะไรเงี้ยนะฮะบอกว่าขอนะจริงๆนี่ขอจริงๆไอ้พูดจริงนะเหมือนคนแก้บนจริงๆไปกราบทุกคนเลยนะผมยินดีไปกราบนี่พูดซีเรียสนะฮะไม่ล้อเล่นเลยถ้าหากว่าการกราบผมเนี่ยทำให้พวกท่านสามารถ ใจถึงยอมหรือแบบเห็นแก่มนุษยธรรมเนี่ยผลักพรบนี้ไปผมยินดีไปกราบรายคนเลยที่พูดจริงๆคุณอภิสิทธิ์ใครผมกราบหมดนี่พูดจริงๆนะฮะให้ไปกราบคุณเปรมยินดีจะกราบเลยนี่พูดจริงๆขอให้แลก คืออันนี้ไม่ซีเรียสนะคือคุณต้องลองนึกดูว่ามันเป็นอะไรบางอย่างซึ่งมันไม่ยุติธรรมมันไม่แฟร์แล้วมันไม่มีเหตุผลด้วย คือคุณทะเลาะกันเนี่ยอย่างในสงครามเนี่ยเวลาเขาทะเลาะกันเนี่ยถ้าต้องการมีการเล่นงานกันเนี่ยเขาก็เล่นงานพวกนายพลทั้งนั้นใช่ไหมฮะเขาก็มาเอาเด็กทั้งสองฝ่ายฝ่ายนั้นผิดฝ่ายนี้ผิดเนี่ยมีใครเข้าไปเล่นระดับพวก ระดับ คนเดินเท้าแบบนี้บ้างใช่ไหมคนเดินเท้าที่อุบลที่ ไหนต่อไหนเนี่ยมีใครเขาไม่ทำแบบนี้บ้างแม้แต่พวกที่ติด112ตอนนี้ใครมันก็พวกระดับตัวเล็กเนี่ยอย่างคุณหนุ่มเนี่ยเป็นใครก็เป็นเพียง single dad คือเป็นพ่อเลี้ยงลูกคนเดียวแล้วก็ เกิดความไม่พอใจทางการเมืองก็ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ในไม่มีที่ไหนในโลกโอเคอาจจะเป็นประเทศป่าเถื่อนอารยะที่ผมไม่นับนะฮะแต่ไม่มีประเทศอารยะที่ไหนในโลกเนี่ยเขาปล่อยให้สถานการณ์อย่างนี้มันดำรงอยู่มาตั้ง2 ปีกว่าแบบนี้ยิ่งประเทศที่บอกว่ามีรัฐบาลที่บอกมาจากเลือกตั้งประชาชนมีขบวนการประชาธิปไตยแบบนปชเนี่ยมันอับอายขายหน้าพูดจริงๆนะคือ ผมจะพยายามหยุดประเด็นนี้ว่ายิ่งพูดเดี๋ยวยิ่งอารมณ์เสียนะแล้วก็ไม่อยากจะด่าเพื่อนฝูงตัวเองมากเกินไปแต่นี่พูดจริงๆนะ พี่เหวนี่ผมก็รู้จักอาจารย์ธิดานี่ผมก็รู้จักคุณตู่นี่ผมอาจจะคุณตู่คุณเต้อาจจะรู้จักโดยส่วนตัวเนี่ย คนที่แวดล้อมคุณทักษิณทั้งหลายแหละผมก็รู้จักกันเยอะนะตอนนี้ก็ออกมาแล้วเนี่ยพี่มิ้งอย่างเงี้ยพี่อ๋อยอย่างเงี้ยนี่ขอเป็นการส่วนตัวแต่ละรายคนเลยนะฮะเนี่ยกราบพี่อ๋อยเลยกราบพี่มิ้งเลยเนี่ยนะฮะกราบทุกคนที่ผมรู้จักเนี่ยกราบพี่วีระทุกคนเลยที่ผมรู้จักมาก่อนเนี่ยขอใช้อะไรทั้งหลายๆที่แบบผมมีอยู่เนี่ยขอร้องพวกพี่ๆหรือเพื่อนๆทั้งหลายเนี่ยเอาเรื่องนี้ให้เป็นระดับหนึ่งเลยต้นเดือนสิงหาเนี่ยมีพรบนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองออกมาสักทีครับ นะฮะขอร้องกันจริงๆเลยคือมันเป็นอะไรบางอย่างซึ่ง มันเกินมันไร้เหตุผลมันไร้มนุษยธรรมมันอธิบายไม่ได้เลยเนี่ยนะฮะแล้วเรื่องที่ว่าโอเค เรื่องคุณอภิสิทธิ์ยังไงเรื่องคุณทักษิณยังไงนี่อยากจะทะเลาะกันอยากจะอะไรกันก็ไปทะเลาะกันอีกหลายปีก็ตามสบายนี่พูดจริงๆนะฮะแต่เอาคนเหล่านี้ออกมาก่อน นะฮะโอเคนี่ประเด็นแรกที่ผมอยากจะพูดเรื่องนักโทษการเมืองนะเดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรก็ลองถามกันดูได้นะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปเรื่อยๆนะ ทีนี้ผมอยากพูดถึงสถานการณ์ทางการเมืองปัจจุบันนิดหนึ่งนะฮะย้อนหลังไปที่เรื่อง สองเรื่องเนี่ยที่ตอนเนี้ยเรื่องแรกคือพรบปรองดองซึ่งเท่าที่ผมประเมินเนี่ยดูท่าเนี่ยมันคงเจ๊งแล้วล่ะเจ๊งในความหมายที่ว่าผมคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วที่จะผลักดันทั้ง4ฉบับเนี่ยเข้าไปผมว่า แล้วเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์อีกทีว่ามันมีความเป็นไปได้แค่ไหนคือตราบใดที่4ฉบับเนี่ยมันมีจุดร่วมกันอันหนึ่งคือว่าจะช่วยทั้งคุณทักษิณแล้วก็ช่วยเรื่องอื่นพร้อมๆกันเนี่ย ไม่มีทางเลยที่อีกฝ่ายหนึ่งจะปล่อยอ่ะ